ตอนนี้กำลังผสมผงทัลคั่มอยู่นะครับ ก็จะทำการ ยาแนวนะครับยาแนวตัวเรือตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงทัลคั่มนะครับแล้วก็เรซินนะครับ เป็นเรซินไฟเบอร์กลาสเรานะครับแล้วก็มี ตัว เร่งแข็งนะครับ ตัวเร่งแข็ง ก็เดี๋ยวเราผสมกันก่อน วิธีการผสมก็คล้ายๆผสมเราผสมปูนผสมแป้งอะไรแบบนี้ครับก็คือ
จะมีผงทัลคั่ม1ส่วน เรซิน3ส่วนนะครับ
หรือเราจะดูในลักษณะของข้นนะได้ครับความข้น ก็ ค่อยๆเติมเข้าไปก็ได้ก็เราทำเป็นล้อมนะครับคือเอาผงเนี่ยล้อมเหมือนตอนเราผสมปูนอะไรแบบนี้ครับผสมปูนทำบ้านนี่แหละก็ เอาผงทัลคั่มเนี่ยทำเป็นวงล้อมๆเสร็จแล้วก็เติมเรซินเนี่ยเข้าไปตรงกลางแล้วก็ค่อยๆผสมเรื่อยๆนะครับสังเกตไหมครับส่วนนอกผมยังเป็นตัวผงทัลคั่มอยู่เป็นแป้งอยู่นะครับ พอมันเริ่มหนืดเริ่มอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆเอา ผงทัลคั่มที่อยู่รอบๆเนี่ย เข้าไปเติมนะครับ เข้าไปเติมให้มันหนืดตรงนี้เราผสมเยอะไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เติมตัวเร่งแข็งนะครับอันนี้มันก็จะอยู่ได้ อยู่ข้ามวัน1วัน2วัน3วันก็อยู่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเติมตัวเร่งแข็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราผสมตรงนี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมตัวเร่งแข็งแล้วก็ไป ยาแนวนะครับ ที่ให้มีประสิทธิภาพนะครับก็คือจะลักษณะ ยาแนวที่เป็นรอยต่อนะครับ ยาแนวแบบไหนมันถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคพอมาถึงตรงนี้เราได้ตัว แป้งโป๊เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราได้แป้งโป๊แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ มาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์เราก็จะเป็นไม้ชิ้นประมาณนี้นะครับ เราจะมาทำตัวไม้ยาแนวนะครับก็คือเรามีวัสดุมีพลาสติกมีอะไรเราก็ใช้ได้เหมือนกันแต่นี้ผม มีไม้เราก็จะใช้ไม้นี่นะครับ ก็ทำให้เป็นมุมโค้งครับ อันนี้เราก็ได้ไม้นะครับ ไม้ลักษณะที่เป็นเหมือนไม้ไอศครีมนะครับไม้ไอติมนะครับ โค้งมนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะโค้งมนแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำงานกันเลย ก็อุปกรณ์ทำงานของเราก็จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ก็จะมี ถุงมือนะครับจะเป็นถุงมือ ยางนะครับถุงมือคุณหมอก็ได้นะครับ แล้วก็ มีตัวเกียงนะครับเกียงโป๊สีนะครับ สองอันอันเล็กอันใหญ่นะครับ แล้วก็ ไม้นะครับ ตัวเร่งแข็งนะครับ แต่วันนี้พระเอกก็จะเป็นตัวไม้ตัวนี้นะครับสำหรับยาแนว นะครับ ผสมทีละน้อยก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ ทำร่อง ตัวเลขนะครับก็คือเรากะที่ประมาณ 1-2% นะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้ปริมาณเท่านี้ก็ตีซะว่า อันนี้คือทำประจำนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยจำก็ใส่น้อยๆก่อนนะครับก็คือฝาเนี่ยไอ้ถ้วยเนี่ยมันจะมีตูดวงข้างในใช่ไหมครับ เราก็ใส่ แล้วแต่ตามเกลียวนะครับที่เราเคยใช้แล้วมัน ได้ผลนะครับ บางทีเราใส่เยอะไปเนี่ยมันจะแข็งเร็วทำงานไม่ทันนะครับ โอเคครับประมาณนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ 1-2% หรือว่าถ้าเกิดเป็นหยดถ้าปริมาณเท่านี้ก็ผงทัลคั่มประมาณนี้ เราก็ใส่ประมาณสัก10 หยด 15 หยดประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานได้เร็วเราก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้สัก 15-20 ก็ได้นะครับแล้วก็รีบโป๊รีบนั่น ก็ผสมเหมือนอีพ็อกซี่ ที่เรามี part A part B นะครับ แต่นี้ก็เป็นแค่ผงทัลคั่มเรซินแล้วก็ตัว เร่งแข็งนะครับ วิธีการก็เหมือนการโปเลยครับ การโปสีรถยนต์ นะครับ การ ยาแนวเรือ ตรงขอบๆนี้ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ ตัวเหล็กเกียงในการปาดอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้มันจะเข้ามุมได้ดีกว่าที่เราใช้ เหล็กเหลี่ยมๆนะครับ เพราะมันจะเข้ามุมโค้งได้ดี สังเกตไหมครับ คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นโค้งนะครับ จะเป็นโค้งตามรูปของไม้ที่เราปาดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะได้จับตัวชิ้นงานเนี่ยทั้งชิ้นบนด้วยแล้วก็ชิ้นล่างด้วยนะครับ แล้วก็ผิวงานเนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับ ผิวงานมีความโค้ง เวลาที่เราหุ้มตัวไฟเบอร์เนี่ย พอมันไม่เป็นเหลี่ยมเนี่ย ลักษณะการเข้ามุมของตัวแผ่นไฟเบอร์เนี่ยมันก็จะเข้ามุมได้เรียบกว่าสวยกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ จุดที่เป็นจุด เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเข้างานไฟเบอร์หรือเข้ามุมเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็ความแข็งแรงมันก็จะมีน้อยนะครับ เพราะสำหรับในส่วนของวันนี้ก็จะมีเรื่องของตัว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ง่ายๆที่เรา ทำเองได้นะครับ ก็คืออาจจะไปซื้อเป็นไม้ไอติมก็ได้ไม้ไอติมก็จะมีลักษณะโค้งๆแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับไม้ไอติม แต่ว่านี้เรามีเศษไม้อัดเหลืออยู่แล้วเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็มันก็ได้งาน ตามที่ต้องการด้วยนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีงานต่อเนื่องนะเดี๋ยวผมก็ค่อยๆทยอยลงคลิปให้ แล้วก็ค่อยไปติดตามดูกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ